ร้านปิ้งย่างเกาหลีที่ดังมากๆในจีนมาเปิดที่ One Bangkok แล้ว วันนี้จูนอยู่ที่ร้าน Ant Cave สาขาแรกในประเทศไทยคือสาขา One Bangkok ที่นี่เขาเป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีที่มีความผสมผสานระหว่างเกาหลีและจีน ซึ่งเขาดังมากๆที่จีนมีสาขามากกว่า 66 สาขา
แล้วนี่เป็นอาหารที่เราสั่งมานะคะ
ก็คือจะมีเป็นเนื้อติดซี่โครงซอสพริกไทยดำ
ตัวนี้อยากจะบอกว่าเด็ดมากเนื้อเขานุ่มแล้วก็ติดมัน
ที่สำคัญไม่ต้องย่างเองเลยค่ะ มีคนย่างให้
ที่เราชอบมากๆคือเนื้อติดซี่โครงในสับปะรด
เขาจะเสิร์ฟมาในสับปะรดลูกๆแบบนี้ เขานำเนื้อซี่โครงไปหมักในสับปะรดทำให้เนื้อนุ่มแล้วก็หอมนี่นำมาจิ้มกับซอสของเขานะคือฟิน 10 เต็ม 10 ไปเลย ซอสของที่นี่ก็จะมี 4 แบบนะคะ มีเป็นฮวาเจียวซัมจังเกลือแล้วก็หม่าล่า ซึ่งเนื้อแต่ละอย่างเนี่ยจะเหมาะจิ้มซอสในแต่ละแบบสามารถสอบถามพี่พนักงานเขาได้เลย เมนูนี้สายหม่าล่าต้องไม่พลาดเนื้อหมักซอสหม่าล่าเขาสไลด์มาแบบบางๆทำให้ความเข้มข้นของซอสหม่าล่ามันซึมเข้าไปในเนื้อได้ดีมาก มาต่อกันที่สะโพกไก่ซอสพริกไทยดำสะโพกไก่ของเขาหมักมานุ่มๆพี่พนักงานจะย่างให้แบบความสุกพอดีเป๊ะไปจิ้มกับฮวาเจียวเกลือพริกไทยคือเข้ากันสุดๆ และนี่คือข้าวหน้าเนื้อซอสโคชูจังเขาให้เนื้อมาแบบล้นๆ มีความหอมหวานนิดๆเราว่าเป็นข้าวหน้า